ขอบพระคุณมากค่ะ ที่ช่วยกด subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับ Tarottt Horo Channel และดีใจมาก ๆ ที่ได้มาเป็นเพื่อนกันใน Facebook และ ไลน์ ด้วย เสียงอาจารย์จะคอยเป็นเพื่อนคุณผู้ชม ในยามขับรถหรือทำงานบ้าน งานอดิเรก หรือในช่วงก่อนนอน ก็จะมีอาจารย์เป็นเพื่อน คอยปลอบใจให้กำลังใจ เสียงอาจารย์จะกล่อมไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนกว่าคุณจะหลับในคืนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีน เป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ราศีมีนคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสาม เมษายนค่ะ ขอให้เกียรติชาวราศีมีนเป็นลำดับแรก เพราะเดือนมีนาคมเป็นเดือนเกิดของชาวราศีมีนค่ะ อาจารย์ขออวยพรให้ชาวราศีมีนทุกคนมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะคะ และไพ่เกทาลอตประจำเดือนมีนาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวราศีมีนได้แก่ Eight of Cups, The Sun, Five of Wands, The Emperor, Ace of Coins, Man of Coins, Youth of Swords, Ten of Wands, Two of Swords, Beyond Judgment and Six of Cups เอาล่ะ ชาวราศีมีนคะ มาฟังความหมายของไพ่เกทาลอตจะมาบอกเล่าเรื่องราวปมปัญหาในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีน เรื่องมีอยู่ว่า เนื้อหาการอ่านตีความหมายไพ่เกทาลอตในวิดีโอคลิปนี้ เหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่มีความรักแล้วไม่เหมาะกับคนโสดนะคะ ในช่วงนี้ราศีมีนบางคนต้องการเคลียร์ปัญหากับคนรัก คุณต้องการความชัดเจนว่าตกลงแล้วเขาจะเอายังไงกันแน่ เขาจะอยู่หรือเขาจะไป บอกมาตรงๆ ให้ชัดเจนกันไปเลย เพราะคุณขี้เกียจเดาใจเขาแล้ว ก่อนหน้านี้คุณอาจตกอยู่ในสภาพ เหมือนคุณจิตไม่ปกติ ต้องมาคอยเดาใจเขา มาคอยอ่านความคิดเขา คอยสังเกตพฤติกรรมเขาวันแล้ววันเล่า แล้วก็เอามาประเมินประมวลผล ถอดรหัสว่าเขาต้องการอะไรกันแน่ บางครั้งเดาถูก บางครั้งเดาผิด มันน่าเบื่อหน่ายและปวดหัวมาก สงสารตัวเองเหลือเกิน วันนี้คุณคงทนไม่ไหวแล้ว เลยขอเคลียร์กับเขาให้รู้เรื่องไปเลย แม้ว่าภายในใจลึกๆ คุณก็แอบกลัวเหมือนกันว่า ถ้าคนรักบอกว่าเขาจะไป คุณคงเสียใจค่ะ แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ในเมื่อว่าคุณหมดความอดทน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณก็พร้อมจะเผชิญ เมื่อวันนี้คุณต้องการเคลียร์ ผลลัพธ์ที่ได้ปรากฏว่า ตกลงกันไม่ได้ค่ะ ไพ่เกทาลอตบอกว่าปมปัญหาของชาวราศีมีนบางคน เป็นประเด็นว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มักทำตัวเป็นเจ้าชีวิต คอยควบคุม จนทำให้อีกฝ่ายหนึ่งมีความรู้สึกว่าขาดอิสรภาพ ไม่เป็นตัวของตัวเอง ชีวิตเหมือนถูกคุมขัง ถูกควบคุมทุกอย่าง ถ้าทำอะไรไม่ถูกใจ ไม่ทำตามคำสั่ง ถือว่ามีความผิดร้ายแรงมาก แล้วก็ทำให้เกิดเรื่องเกิดราวทะเลาะเบาะแว้งกันใหญ่โต ชีวิตแบบนี้ไม่ต่างอะไรกับการถูกขัง ซึ่งคิดว่าทำกันเกินไปแล้ว ถ้าตกอยู่ในสภาพแบบนี้ก็ไม่อยากอยู่ค่ะ เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ทั้งสองคนมีแนวคิดไม่เหมือนกัน แล้วตกลงกันไม่ได้ ถ้าฝ่ายหนึ่งมองว่าไม่ได้หรอกต้องควบคุม เธอไม่อยู่กับร่องกับรอย แล้วก่อปัญหา ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็มีความคิดเห็นขัดแย้ง ว่าต้องการอิสระ อย่ามาบังคับกัน อย่ามาสร้างความกดดันให้กัน เลยกลายเป็นว่าทั้งสองคนมีแนวคิดต่างกันสุดขั้ว แล้วตกลงกันไม่ได้ แม้ว่าทั้งสองคนยังไม่ต้องการร้างลาเลิกรากันก็จริง แต่ปมประเด็นปัญหาที่ทั้งสองคนมีแนวคิดต่างกันสุดขั้ว มันเป็นเรื่องใหญ่ในความสัมพันธ์ ดังนั้นจึงส่งผลให้ต้องมานั่งคิดทบทวนค่ะ ว่าเราจะอยู่ด้วยกันได้ไหม ถ้าทั้งสองคนเข้าใจว่าความรักมันไม่ช่วยอะไร เพราะเหนือกว่าคำว่ารัก คือการที่คนสองคนจะต้องยอมรับนิสัยของกันและกันให้ได้ และควรจะมีพื้นฐานอุปนิสัยใกล้เคียงกัน มันถึงจะอยู่ด้วยกันได้ แต่ปรากฏว่าชาวราศีมีนกับคนรัก ทั้งคู่อาจมีพื้นฐาน อุปนิสัยใจคอ ความเป็นตัวตนท่าแท้ต่างกันสุดขั้ว ณ เวลานี้ทำให้คนทั้งคู่รู้ซึ้งในคำพูดที่ว่ารักอย่างเดียวกินไม่ได้ ถ้าทั้งสองคนใช้ความรักเป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์ ทั้งคู่จะต้องลดลาวาศอกให้กัน แล้วหาจุดตรงกลางให้ได้ แต่ประเด็นปัญหาก็คือ ทั้งคู่ยังคงยึดมั่นถือมั่น และความเป็นตัวตน มากกว่าจะยอมปรับเปลี่ยน จึงต้องมานั่งคิดหนักเลยค่ะ เราจะอยู่ร่วมกันได้ยังไง ดังนั้นไพ่เกทาลอตจึงพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในความรักความสัมพันธ์ว่า ถ้าคิดว่าจะไม่เลิกกัน ถ้าจะคบกันต่อไป นั่นหมายถึงว่ากลับเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์เดิม ที่เต็มไปด้วยความอึดอัดใจ เพราะได้รับความกดดัน แทบทนไม่ไหวเลยในแต่ละวัน ถ้าวันนี้ตัดสินใจจบสิ้นสุดความสัมพันธ์ เหมือนได้ออกจากกรง ได้ชีวิตกลับคืนมา และเป็นตัวของตัวเอง แต่ถ้าตัดใจจากกันไม่ได้ ก็หมายถึงว่าเอาชีวิตเข้าไปอยู่ในกรงใหม่ แล้วก็ตกอยู่ในสภาพถูกกดดัน บีบคั้นจิตใจ ชีวิตเดิมๆที่อยู่ด้วยกัน เต็มไปด้วยความลำบากใจ พอคิดถึงชีวิตที่ผ่านมา ก็รู้สึกขยาดกลัวมากค่ะ ไม่เอาอีกแล้ว ไม่อยากตกอยู่ในสภาพแบบนั้นอีกแล้ว สุดท้ายก็ยังตกลงกันไม่ลงตัวค่ะ ภายในใจคิดว่า ทำไมความรักไม่ช่วยให้เราสองคน ปรับตัวเข้าหากันได้มากกว่านี้ ทำไมความเป็นตัวตนระหว่างเราสองคน มันเป็นกำแพงที่ทำให้เราไม่เคยลดลาวาศอกให้กัน ทั้งที่ปากบอกว่ารัก พอจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันจริงๆ ทั้งคู่ก็ยังยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวตน ไม่ยอมเปิดใจรับฟัง ไม่ลดลาวาศอกให้กัน เชื่อว่าจริงๆแล้วเจตนาต้องการปรับความเข้าใจกัน แต่ว่าผลลัพธ์มันไม่ใช่เป็นการปรับความเข้าใจกัน กลับกลายเป็นการโต้เถียงกัน เนื่องจากทั้งคู่มีทัศนคติมุมมอง มีแนวคิดแตกต่างกันสุดขั้ว และที่สำคัญที่สุดก็คือ แนวคิดและการกระทำของตัวเอง สร้างความเดือดร้อนให้อีกฝ่ายหนึ่ง สุดท้ายเลยกลายเป็นว่ากลายเป็นปัญหา เหมือนคุณพายเรือวนอยู่ในอ่างค่ะ คุยกันไปคุยกันมา มันก็เข้าอีรอบเดิม คุยกันไม่รู้เรื่อง ซึ่งมันเป็นปัญหาคาราคาซังเรื้อรังของชาวราศีมีน จากประสบการณ์ให้คำปรึกษา ส่วนใหญ่แล้วผู้ที่มาปรึกษา มักมีปัญหาว่าเจอคนรักที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง และมั่นใจนักหนาว่าความคิดของตัวเองถูกต้อง ไม่ยอมปรับไม่ยอมเปลี่ยน มีอีโก้สูงปี๊ด ไม่เปิดใจรับฟังใครทั้งนั้น และกลัวเสียหน้ากลัวเสียฟอร์ม แม้ว่าปากก็บอกว่ารักรักรัก แต่เราก็งงว่ารักภาษาอะไรกัน รักแต่ว่าต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขเขา มันจะเป็นความรักได้ยังไง คุณก็งงค่ะ ถ้าเขาจะทำตัวเป็นเผด็จการ มักทำตัวอยู่เหนือคนอื่นอยู่เสมอ เหมือนคนบ้าอำนาจ ถ้ามีพฤติกรรมแบบนี้ จงอยู่คนเดียวไปเถอะ เขาอย่าได้ไปดึงใคร มาร่วมเวรร่วมกรรมด้วยเลย เอาละชาวราศีมีน เดี๋ยวมาฟังเทพคิวปิดแนะนำเพิ่มเติมนะคะ เทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะแนะนำความรักความสัมพันธ์ให้แก่ชาวราศีมีนว่า คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ชาวราศีมีน Express your love พอได้ไพ่ใบนี้ราศีมีนอาจโอดควรว่ามันจะอยู่ด้วยกันได้ยังไง ในเมื่อว่าทุกวันนี้รู้สึกอึดอัดใจจะแย่ ปัญหาประเภทแบบนี้เข้าทำนอง รักแรงจนเกินไป บางครั้งการแสดงความรักมากจนเกินไปทำให้ไปก้าวก่ายชีวิตส่วนตัวของอีกฝ่ายหนึ่งโดยคิดไม่ถึงจึงทำให้อีกคนหนึ่งรู้สึกอึดอัดใจ ปัญหาที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์มักเกี่ยวข้องกับเรื่องจิตวิทยา เผลอเอาพฤติกรรมดักไซด้านมืด ความเป็นตัวตนท่าแท้ มาปฏิบัติกับคนรักโดยไม่รู้ตัว ซึ่งมันเป็นความคิดที่ซับซ้อน จะต้องสาวถึงปมปัญหาในเชิงลึกเลยทีเดียวค่ะ ถ้าถึงที่สุดแล้วคุณรู้สึกอึดอัดใจมาก ทนไม่ไหวแล้วกับความสัมพันธ์แบบนี้ คุณต้องมีจิตใจหนักแน่น ตัดใจจบสิ้นสุดความสัมพันธ์ แต่ถ้าหากว่าคุณยังตัดใจไม่ได้ ต้องหาทางออกด้วยการศึกษาจิตวิทยา เพื่อให้ได้เข้าใจความเป็นตัวตนแท้จริงของกันและกัน และหาทางปรับเพื่อที่จะอยู่ด้วยกันให้ได้ เรื่องราวความรักของชาวเกย์ต้องศึกษาจิตวิทยาให้มากๆนะคะ จึงจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้ เอาละชาวราศีมีน แล้วเรามาติดตามดูกันใหม่ในเดือนหน้า ว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรต่อไป อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีมีนในเดือนหน้า และอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ